จะเป็นปีละครั้งของ
ลำมาชีเวสุบะคะเน
ทุกปีเนาะคือขาดบ่ได้เลย
ญาลา
นี่ เขาก็เราคุณแม่เลย เฮ้ยเดี๋ยวบัว อันนี้ไม่ละพันกีบท่านผู้ชมนั่นก็คือเอ่อ สามบาทนะคะสามบาทต่ออัน แม่นบ่บุแม่นแล้ว สองอัน
มีที่เนี่ยคุณแล้ว
นี่
ตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก
สบายดีสบายดีสุภสุคนเนอะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meeto AKHA Girl Channel ตอนนี้โคได้ยินโบเสียงเขาเจ้าห้อง <laughs> ตอนนี้มาเปิดคลิปอยู่ข้างหน้าเนาะมีตัวก็เกียมตัวกำลังจะไปบนที่เขาห้องค่ะนะห้องคล้ายๆคือว่าขับลำเนาะขับลำส่วนเผาอาคาเนาะคือมีตัวก็จะเอานี่ มะกล้วยไปให้เขาเจ้าเนาะแล้วก็น้องชายคือได้เอาเหล้าไปแล้วเนาะคือแบบอันนี้จะเป็นบุญของ สาวหนุ่ม บ่าวสาวของชนเผ่าอาคาเนาะของหมู่บ้านเนาะจะมีการเอออะไรทำไมกิจการต่างๆเนาะหรือว่ากิจการบ่มันเป็นมันจะมีหนึ่งเทือของหนึ่งปีเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปเบิ่งนำกันเลย อยู่นี่ มาเลยนี่อยู่นี่ ได้ยินบ่เสียงคือแบบฟังไม่รู้เรื่องเลยมาเลยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะว่าเขาเจ้าเฮ็ดมีหยังเด้
个这米怎样嘛苦那可不提米啊？这米提苗嘛苦啊那，什么呀米叫那嘛啥啊啦苦嘞嘛哎。
จะเป็นแบบนี้นะคะ บอนนี้จะเป็นวงของอ่าในบ้านหรือว่าอ่าอำนาจการปกครองบ้านเนาะเขาเจ้าก็จะมีการประกาศชื่อของผู้บ่าวผู้สาวอะไรต่างๆนานาเนาะเขาก็จะขับลำจะห้อง
我下我下哎你呀，让你在叫我的天
แบบนี้ กล้วยอีสานเอามานะคะ แบบนี้ค่ะ นี่สภาพบรรยากาศรวมๆสภาพ อ่านี่ จะเป็นประมาณนี้เนาะคือแบบคนเยอะมากส่วนหลายก็จะเป็นผู้ชายเนาะ
听到牛，听到三家，听到来来。
มันจะเป็นขับลำ ขับลำอาคารแต่ชาติแถวเรานะ เอาสาวหนึ่งบุรจิ
这个有这米，这咋苦出来嘛？
คือถามว่าฟังแล้วฮู้เรื่องบ่บ่ฮู้เรื่องจ้า <laughs> นี่เฮาก็อยู่ก้องของโอนซาหรือว่าโลซิงซานั่นแหละ
我下我下哎你呀，那多么那有的吧。
จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของชาวหนุ่มบ้านเนาะท่านผู้ชมจะเป็นผู้บ่าวผู้สาวหรือว่าชาวหนุ่มอาหั่นแหละ เขาก็อยู่คนเลยค่ะในซอเจนะ
คือล่ะ
เออ
คือล่ะนะ
来哦，来进来，
อาคาอาคาอาคาคู่เจนี่พ่อสองอะไรนะ
นี่บ่ละซอ
อ๋อ
อาจจะว่านี่บ่ละซอหัว
听到呀你叫你听听。
คือนะ 你不念没有？你不能送啊，空啊！
เอาเลยจะแย้มเออ
你不念那，你没那念那，你能浪吗？
อ๋อ
tiga yo jami tita kona
你那你不念没能浪吗？
อ๋ออ๋อ
你不能送啊，那个空啊！
你不拉上啊，光你不拉拉上做面你，你不拉上。啊，别不搞不中啊，呢，没叫个的。
บนดอยนะคะท่านผู้ชม พูนเขาจะขายเครื่องเนาะญี่ปุ่นบ่ฮู้ว่าขายหยังเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนี่อยู่นี่ก็ขายเครื่องนี่ขายของกินขายน้ำต่างๆแดดแรงมากนะคะ
à khởi mà ngơ nhau
จะเป็นบรรยากาศรวมๆแบบนี้เลย
啊啊，侬直播都贴了，你要头几？
เอาลงถ้าอันเยอะจะอยู่ปูนาก็จะไม่เอาอยู่คูนาเนี่ยพี่รอนะ
哦。
ada hala ya go
จะเป็นปีละครั้งของ
lama ya si awe suba kana nyala
ทุกปีเนาะคือขาดบ่ได้เลย จะเป็นง่ายๆคืออันนี้จะเป็นบุญของชาวนมเนาะจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้แหละฝีมือก็ชำนาญนะคะโอ้โหทั้งนี้ก็ทั้งกินเหล้าด้วยทั้งทำงานไปด้วยนะคะอันนี้จะเป็นสาวหนุ่มของบ้านเนาะ
Sapia
อาจจะเป็น พ่อเฮือนเดเนาะนี่ทั้งพ่อเฮือนเดหนุ่มๆนะคะ
mi lo do bacha ma che ana ma che ama ma la ya je nu ma la
เป็นแบบนี้ นะ นี่เขาก็เราหูแม่เลยเราหูแม่อะ
我面部。
นี่ฮะ อี
ma che ama nu ma la nya de la ma ya si awe so ba khana
ตัวไทยเอ็นมาเลยเหรอ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ
o
เป็นแบบนี้นะคะนี่อันนี้สีเหลี่ยมกันหรอยูซิมพันเลยไหมล่ะกะอ่าเดี๋ยวเราจะมาทาสีให้เป็นสีแดงเนาะ
哦，头头出来了，
บางอันก็ทาบางอันก็บ่ทาแบบปนเปกัน
嗯。
呃，当然我这样多。
จะเป็นบุญโซนมเนี่ยกินเหล้าขาวพร้อมน้ำซุปโอ้
然后呢？你来的，讲我呢？
บุญโซนมเนาะที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยแต่สิ่งที่ขาดบ่ได้ของงานนี่ก็คือแวนน้ำส้มแวนต้องมีเนาะแวนแยงค่ะนะเข้ามาเบิ่งนี่ค่ะอ่าหมายความว่าอยู่บ้านเฮามีผู้สาวจากคนแล้วก็ผู้บ่าวจากคนเขาก็จะเขาเจ้าก็จะซื้อตามนั่นเนาะนี่มีจากคนมาเบิ่งอู้เยอะมาก
我话我话个妈妈咩咩
สอง
我话妈妈喎。
สามนี่สี่อู้เยอะมากเลยอ่ะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณเก้าอัน
ผู้บ่าวก็เยอะมากเลยอันนี้เนาะ
อันนี้จะอันนี้พูดง่ายเหอะ
เออ
อันนี้จะเป็นของผู้หญิงอ่ะสมหมายถึงว่า
แต่ว่าผู้บ่าวซื้อ
ของผู้สาว ผู้บ่าวซื้อวะบ่แม่นได้ซื้อ
เออผู้บ่าวซื้อ
อันนี้ของผู้หญิงเนาะแต่ว่าของผู้ชายก็จะแม่นโตไม้ที่มีตัวพาไปเบิ่งเมื่อกี้เห็นเนาะผู้ชายผู้ชายก็ต้องได้เฮ็ดไม้ตัวนั้นผู้หญิงก็ต้องได้ซื้อแหวนนั่นนี่นะคะ
เออโอเค
ประมาณนี้แหละ
โอ้เย่โอ้เย่
จะเป็นจะเป็นบุญของชาวโนเนาะตอนนี้คือจะพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งว่าเขาขายมีอย่างเนาะ พาไปซื้อมาเลยไปเบิ่งว่าเขาขายอย่างเนาะ ขายมั้ย อาหารของที่เขาจะเอาขายเนาะประมาณนี้นะคะ นี่ทางนี้เด้ อันนี้เป็นผู้สาวเด้ผู้ชม ผู้สาวขายหยัง ขายปิ้งเดี๋ยวเขาจะเอา เดี๋ยวเขาจะอุดหนุนผู้สาวเนาะ อืม นอกจากจะดู
Nugo
ฮะ
Nugo lente.
ฮะ
Gole.
อ่าเดี๋ยวจะอุดหนุนให้ผู้สาวก่อนเนาะอันนี้แม่นเอ้ยผ่านเนาะบ่อุดหนุนเนาะให้ขาย คนขายซะ เออเอา เอาเดี๋ยวบู อันนี้ไม่ละพันกีบท่านผู้ชมนั่นก็คือเอ่อ สามบาทนะคะสามบาทต่ออันแม่นบ่บุแม่นแล้ว สองอัน นี่เด้ อันนี้ก็สามบาทเหมือนกันนะคะสมพันกีบต่อไม่เนาะ อันนี้ก็คือกันบ่ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ รวมๆแล้วเป็นกี่บาท <laughs> หก หกพัน อ่าเดี๋ยวไปแวะเอาเงินนำไม่เท่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เอาเงินมา ตอนนี้ไม่ได้จ่ายนะคะ ติดหนี้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้องไปเอากับคุณแม่นะคะ ลาเจลให้เด็ อ่าโอเค thank you เขาจะแถมเจลแบบนี้ด้วยนะคะนี่ ตอนนี้คือพาไปเบิ้งทางนั้นเนาะว่าเขาเจ้าขายมีอย่างเดียวทางนั้น คือแบบทางนั้นก็ขายนี่ ไป โอ้ทางนี้จะเป็นทางนี้จะเป็นขนมสำเร็จรูปท่านผู้ชมนั่นก็คือคือขนมที่สำเร็จรูปเนาะมาเบิ่งอยู่นี่ เห็นแล้วแล้วเนี่ย โอ้โห เยอะมากแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยว เอาน้ำจิ้มออกไหมอันนี้จะเป็นมือกล้องของเมื่อกี้เนาะ หลานหลานของอีฉันนะคะ นี่ เราจะกิน ลูกชิ้นกัน โอ้ร้อนมาก อุ้ยน้ำจิ้มตก แต่ว่ายังไม่ได้จ่ายเงินเถอะเนาะติดหนี้หกพันกีบ <laughs> ไม่ได้เอาเงินไปเมื่อกี้
哎，我给你讲话啊，姐，
ลองชิมให้ดูหน่อยว่าอร่อยหรือเปล่า
那是哪个的？
อันนี้จะเป็นลูกชิ้นของไทยนะคะท่านผู้ชม
Mato.
เออจะเดี๋ยวอากาศร้อนนะคะ ก็เลยว่าซีเรียสนิดนึง
มาจอเลย
ซุปลงไป ก็เมียเอ้ยไม่ใช่ก็เมีย <laughs> ก็เมียเมลี่
M
อ่ะไป <laughs> เขินค่ะนางไม่อยากพูด <laughs>
啥
เดี๋ยวพักผ่อนหน่อยนึงเนาะว่ามันจะก็จะพาไปเบิงตอนที่เขาเอาขึ้นกกไม้เนาะเพราะว่าบ่อ่าไม้ที่เมื่อกี้ที่เขาซอยที่เขาเฮ็ดหั้นนะเขาจะทาสีแล้วก็เอาขึ้นเอาปักขึ้นอยู่อ่าเทิงๆของต้นไม้เนาะตอนนี้คือฮ้อนแฮงขอตัวพักก่อนเดี๋ยวอีกน้อยนึงประมาณแลงๆเขาจึงเอาขึ้นเนาะเขาลงมือแล้ว
เธอจะ那个当。
อืมเดี๋ยวจักหน่อยนึงเนาะให้เขาแล้วก่อนเขาจึงไปเนาะ ตอนนี้เคยมันตกกับมาฮอดเฮือนเป็นที่เฮียบห้อยแล้วเนาะแล้วก็เออบอกคำเดียวว่าร้อนมากหน้าไหม้หมดแล้วนะคะ ว้ายฮ้อนแห้งๆเนาะมื้อนี้ก็จะประมาณนี้เนาะกะม่วนบ่กะม่วนม่วนตามภาษาบ้านๆเนาะก็คือประมาณนี้เนาะอันนี้จะเป็นบุญหรือว่าเทศกาลของชาวหนุ่มเนาะจะมีผู้บ่าวผู้สาวหลายๆเนาะเนี่ยแต่ว่าอ่าตอนผู้บ่าวผู้สาวมาแม่ตัวก็บ่ทันไปถ่ายเนาะเพราะว่าแม่ตัวไปเวียกมาเนาะก็เลยว่าถ่ายแต่แบบคร่าวๆหน่อยนึงเนาะแต่ว่า รวมๆแล้วสนุกมากนะคะส่วนหลายจะเป็นผู้ชายเนาะผู้หญิงก็บ่ค่อยมาหลายปานใด อืมก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมที่ที่เป็นวัฒนธรรมอันดีงามของชนเผ่าอาข่าที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ยาวนานเนาะแล้วก็จะสืบทอดกันตลอดไปอีกเช่นเคยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้คันถ้าไผมักก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ตัวเด้อแล้วก็คันถ้าไผมักชีวิตบ้านๆเรียบง่ายอย่าลืมกดติดตามโตช่อง Meeto AKHA Girl เด้อแล้วก็ อ่าช่องนี้มันจะนำเสนอเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวดอยโดยรวมแล้วก็ชนเผ่าอาข่าโดยเฉพาะเนาะคันถ้า เพื่อนๆคนใดมีอย่างถามก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้โพสต์เลยแล้วก็มีอย่างอยากแนะนำก็ได้เช่นกันเนาะ คอมเมนต์ได้ทุกอย่างภายใต้คำว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันอ่าสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบายเจอกันเด้อ <laughs> อี พี ต่อไปเนาะ